3, 2, 1.
ตอนนี้เราก็ได้บ่อ สวยงาม ลองดูกันนะครับว่ามันจะสามารถ รอดได้ทั้งหมดหรือเปล่า
แม่
ตอนนี้น้องเมย์ก็จะไปเอา
แม่ขอหน่อย 20
ปลามาเลี้ยงนะครับ ตอนนี้ก็จะไปซื้อปลานะครับ น้องเมย์ครับ เยี่ยมไหมครับ เยี่ยม โอเค ครับดับเบิลนะครับ ก็จะพามา ซื้อปลานะครับ โอ้โห
นี่ไงคนแบบเยอะ
คนเยอะมากนะครับวันอาทิตย์ เราจะเอา บิ๊กอุยตัวน้อยกลับบ้านนะครับวันนี้
ลูกออส ลูกออสปลาคาร์ฟมีเบ็ดกบเบียร์ลูกกบ ทำไมคนเยอะจังวะ ของพ่อเราไม่ไปจอดทางนู้น
ไหนตัวไหน มาทางนี้ทางนี้ เลี่ยงครับ
โอ้ปล่อยเลี้ยงบ่ปล่อยหนองสาบ่ครับ
เป็นบ่อพลาสติกครับ
คันบ่พลาสติกเลี้ยงได้
ไม่ได้หรอกมันคนละอย่างกันลูกมันเล่นได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
ถึงบ่อปลาดุกแล้วนะครับ อันนี้รัสเซียนะครับ โอ้
นับยังไงก็จะนับเก่ง
นับทีละห้าตัวครับ นับเป็นตัก
อยากมีส่วนร่วม พี่ฝนก็อยากมีส่วนร่วมนะครับ
ให้เขาทำนะคะ
ไม่มาเพิ่นอยากตักแม่ก็เลย
ไม่เป็นไรหรอกมาเบิ้ลลูกมันไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับโอ้โหน่ากลัว
เอ้าอาเม ดูเพลิน
ผมจะแนะนำอาหารให้ตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นอาหารลูกกบไฮเกรดก่อนเพราะว่าโปรตีนมันจะ
อ๋อ
40%
มันใช้นานแค่ไหนกี่เดือน
400 ตัวใช่ไหม 480 ตัวของเราหมด1ถุงพอแล้วครับ
ครับ หมดหนึ่งถุงก็พอก็จะเปลี่ยน
หมด1 ถุง เราก็เปลี่ยนมาให้อาหารเบอร์1เลย
ไซส์ เบอร์หนึ่ง
ครับเบอร์1นี่จะโปรตีน 32% ที่เราขายกันอยู่
ไอ้พี่
ครบแล้ว อันนี้
เอาแบบนี้แทนไหม
อยู่กับผมแล้วนะครับ น้ำยา
ปลาคาร์ฟเรา
ขจัดคลอรีน
ราคาเท่ากันเลย 100เยอะมาก แต่ว่ามันจะกินไหมอ่ะมันไม่ใช่ของซากุระ
เดี๋ยวเราจะไปใส่ เพื่อความชัวร์นะครับ
เลือก ใช่ เหมือนกลิ่นมันไม่อันนี้หรือเปล่า
น้องเมย์ก็มาช่วยเอาหาเอาปลาด้วยนะครับพี่เปิ้ลได้ปลาแล้วนะครับ กับน้องเมย์นะครับ โอ้ย
722
สนใจเลย
0
440-381-7220
เป็นยาขจัดคลอรีนนะครับ ที่เราได้มาตรงนี้นะครับ จาก ร้านเมื่อกี้เพิ่มความมั่นใจอีกนิดนึงนะครับหน่อยนะครับ
พึ่งเหรอที่มันมีพึ่งอ่ะ
นะครับ
มีน้ำผึ้งอ่ะ
โอเค นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะมา เอาปลาลงนะครับ ตอนนี้เราได้ ให้ปลา ปรับสภาพ นะครับ น้ำ ระหว่างอุณหภูมิ ในถุงนะครับกับ น้ำในบ่อที่เราเตรียมไว้นะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเราจะเอาออก
ผ่านไปแล้วนะครับ เราก็จะเอา บิ๊กอุยตัวน้อยลงแล้วนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็มารอลุ้นนะครับ เราก็จะตักเลย สูงขึ้นไหม เรา ก็ใส่เพิ่มเลย เราก็จะได้ ให้น้ำอยู่ในเดือด แล้วก็ช้อนขึ้นมา มันอยู่ในนี้แต่มันโดนแต่มันเป็นตัวแหลม
แข็งแรงนะครับ ก็ให้ปรับตัวนะครับพรุ่งนี้ เริ่มให้อาหารวันแรกนะครับ